เอาละครับ สองสาวนี่ยังไงกันล่ะครับเนี่ย พระเอกก็ถูกส่งลงไปอยู่โลกเบื้องล่างซะแล้ว เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ทำไมน่ะเหรอ ก็ต้องเพราะถูกองค์ราชาเรียกตัวน่ะสิ เธอก็ด้วยใช่ไหมล่ะ มินนูมิซิเลีย ลูกนอกสมรสของตระกูลมิซิเลีย หนึ่งในสามตระกูลใหญ่แห่งอาณาจักรราคิน เป็นผู้หญิงที่วันหนึ่งในพิธีประเมินก็ได้รับ skin หายากสุดๆมาครองเหมือนกัน เรียนอยู่แผนกอัศวินเหมือนกับเครส มักจะมีประเด็นเป็นที่ฮือฮาควบคู่กับเครสอยู่เสมอ ในโรงเรียนเธออยู่ด้วยกันกับเครสมาก มากกว่าดิฉันด้วยซ้ำ แถมหน้าอกนั่นยังใหญ่กว่าของดิฉันซะอีก เป็นผู้หญิงที่ดิฉันเกลียดที่สุด อ้าว นึกว่าใครที่ไหน ท่านเอลิสก็ถูกเรียกมาเหมือนกันสินะครับ เอ๊ะ เม มินูจังนี่นา พวกบ้าตระกูลบาฮัส วันนี้ก็ยังคงงดงามเหมือนอย่างเคยเลยนะครับ ท่านเอลิส ค่ะ นั่นสินะคะ เห็นว่าวันก่อนมินนูจังจัดการกับ monster ที่โผล่มาในตัวเมืองไปสินะ ช่างเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ขอบคุณค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เห็นต้องไปปกป้องไอ้พวกสามัญชน ไม่ต้องไปปกป้องมันเลยก็ได้นี่นา อยากจะให้ผมมาเป็นคู่หมั้นที่แสนวิเศษของท่านเอลิสหรือเปล่าล่ะครับ เข้าเฝ้าราชามันน่าเบื่อจะตาย เราชิ่งออกไปเที่ยวสนุกกันดีกว่า ต้องขออภัยด้วย ไม่คิดว่าคนอย่างคุณจะมาแทนที่เครสได้หรอกนะคะ ว่าไงนะ แล้วก็ไม่มีทางจะสู้เครสได้ด้วย เพราะงั้นได้โปรดอย่าเอามาพูดล้อเล่นกันสิคะ พลังของฉันมีไว้เพื่อปกป้องประชาชนทุกคน จะเป็นสามัญชนหรือคุณนางมันก็ไม่สำคัญ ต่อให้เป็นพวกคุณ ถ้าทำให้ประชาชนตกอยู่ในอันตราย ฉันก็ไม่รีรอที่จะกำจัดพวกคุณเช่นกันค่ะ ฮะ ขอตัวค่ะ ลาก่อนค่ะ <coughs> ดยุคสามตระกูลใหญ่ ต้องขอโทษด้วยนะที่อยู่ๆก็เรียกมากระทันหัน เจ้าครองปราสาทเลซิเฟอร์ ราชาแห่งอาณาจักรราคิน เลซิเฟอร์ที่7 ช่างเป็นคำพูดที่ถ่อมตัวอะไรเช่นนี้ ขอเพียงมีรับสั่ง ตระกูลบาฮาร์ดของกระหม่อมก็พร้อมจะเข้าเฝ้าพระองค์ทุกเวลา อันที่จริงแล้ววันก่อนได้มี monster ปรากฏตัวขึ้น เพียงแต่ถ้าเรื่องนั้นคนของตระกูลมิซิเลียของกระหม่อมได้จัดการไปแล้วนี่ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าครับ ไม่หรอก สำหรับเรื่องนั้นถือว่าทำได้ดีมาก รายละเอียดจะขออธิบายจากจดหมายจากท่านพระสันตะปาปา นั่นมันผู้บัญชาการอัศวิน ช่างสง่างามเหมือนอย่างเคย เกี่ยวกับการปรากฏตัวของมอนสเตอร์ปริศนาที่กำลังคุกคามปราสาทอยู่ในตอนนี้ พ่อได้รับนิมิตจากพระเจ้าแล้วได้เขียนมันลงในนี้แล้ว พระองค์ทรงกล่าวเอาไว้ว่าในอนาคตอันใกล้เหล่ามอนสเตอร์จำนวนมากจะล้นทะลักออกมา มอนสเตอร์จำนวนมาก มันเข้าขั้นวิกฤตของอาณาจักรแล้ว แต่อย่าได้กังวลไป พระเจ้าทรงเตรียมการรับมือการรุกรานของมอนสเตอร์ไว้แล้ว โดยการมอบ skill พิเศษให้ในหมู่พวกเรา โดย3คนที่มี skill พิเศษนั้นอยู่ด้านล่างนี้แล้ว เริ่มจากท่านแรก skill การคุ้มครองจากนักบุญ ผู้ถือครองเอลิส ริเฟ ดิฉันทำได้แล้วนะ เอลิส ขอบพระคุณมากค่ะ ท่านพ่อ ก็จริงนะ ที่ skill ของดิฉันบนโลกที่สงบสุข พลังนั่นถือว่าแข็งแกร่งเกินไป แต่ไม่คิดเลยว่าจะเป็น skill หายากที่เอาไว้จัดการกับมอนสเตอร์ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตำนานวีรสตรีของดิฉันได้เริ่มขึ้นแล้ว ท่านต่อไปท่านที่สอง skill หนึ่งการโจมตีของผู้กล้า ผู้ถือครองมินนูมินิสเลีย หล่อนอีกแล้วเหรอ เอาเถอะ skill ของดิฉันเป็นประเภทเน้นการสนับสนุน ทำให้ได้ใกล้ชิดกับประชาชนและทหารมากกว่า ย่อมได้คะแนนนิยมเยอะกว่าแน่ ส่วนหน้าที่เก็บกวาดสัตว์ประหลาดโสโครก ก็ปล่อยยายวัวนมนั่นจัดการไปให้หมด จนสุดท้ายก็ตายอย่างน่าอนาถในสนามรบไปซะเถอะ และสุดท้ายท่านที่สาม คนสุดท้ายคือฉันแน่นอน ไม่ไม่ ฉันต่างหาก กาชา ฮะ เอ๊ะ ผู้ถือครอง เครส บาฮาร์ด skill ทั้ง3นี้มักจะเป็นประเด็นร้อนอยู่เสมอ เป็น skill ที่เชี่ยวชาญในการรับมือกับมอนสเตอร์เป็นอย่างดีเลยนะ ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่ได้รับมอบยังเป็นคนของตระกูลดยุคซะทั้งหมดอีก นอกจากนี้ ท่านพระสันตะปาปายังทำนายเอาไว้ด้วยว่า ผู้ที่ได้รับ skill ต่อกรกับมอนสเตอร์จะปรากฏขึ้นในอีกไม่ช้า ซึ่งหมายความว่าไม่จำเป็นต้องกลัวการคุกคามของมอนสเตอร์ อาณาจักรราคินของเราจะปลอดภัย โฮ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  ทำหน้าตาอย่างนั้น แสดงว่าราชายังไม่รู้เรื่องของเครสละสิ เท่ากับว่าคนที่จะรับมือกับมอนสเตอร์ ที่เหลือก็มีแค่ดิฉันกับมินนูกันแค่สองคนไม่ใช่หรือไง จริงๆแล้วทำไมลงไปเนี่ย ตระกูลบาฮาร์ดจะว่าไปแล้ว ตระกูลบาฮาร์ดแล้วบุตรชายคนที่ห้าเครสล่ะ เครสเขาเป็นอะไรไปงั้นเหรอ ตระกูลบาฮาร์ดของเจ้า เครสได้ skill กาชาไปไม่ใช่หรือ เปล่าๆคือว่าเครสเขาไม่สบายนิดหน่อย แบบว่า ฝ่าบาท เครสบาฮาร์ดจะไม่มีวันมาเหยียบที่นี่ได้อีกแล้ว ดยุครีเฟ หมายความว่ายังไง เรื่องนั้นกระหม่อมคิดว่าจะเป็นการดีกว่า หากได้ฟังจากปากผู้นำตระกูลโดยตรง เครสเขา กระทำผิดก็เลย ถูกส่งลงไปในโลกเบื้องล่างแล้ว ว่ายังไงนะ ไหนเจ้าบอกเครสเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าไง แล้วมันเกิดเรื่องบ้าอะไรกัน คือเขาก่อบาปที่ร้ายแรงลงไปนะครับ บาปแบบไหน ที่ถึงกับส่งเด็กอายุ15ลงไปโลกเบื้องล่าง เขาทำผิดอะไร ไหนว่ามาสิ เรื่องนั้น เครสน่ะ ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ดยุคบาฮาร์ดในระหว่างพิธีประเมินของเครส ได้ตัดสินว่าเครสหลอกลวงเพียงเพราะเขาไม่สามารถใช้ skill ออกมาได้ในทันที จากนั้นก็ถูกส่งลงไปโลกเบื้องล่างค่ะ ช่างทำเรื่องโง่ๆลงไปได้ เดี๋ยวเถอะแม่สาวน้อย อยู่ๆเข้ามาสอดไม่พอยังพ่นเรื่องไร้สาระอะไรอีกไม่รู้ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็ไปร่วมงานด้วยจริงไหมล่ะครับ แล้วข้อความในจดหมายนั่นอีก ยังพิสูจน์ไม่พออีกเหรอครับ ว่าสิ่งที่พ่อหนุ่มเครสพูดออกมาเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ทั้งหมดเป็นเพราะคุณที่ไม่เชื่อในตัวลูกชาย ตัวคุณนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุถูกไหม เปล่าไม่ใช่นะ คือผมน่ะ สะใจดีจริงๆ เรียนฝ่าบาท กระหม่อมทราบดีว่าทรงกลัดกลุ้มกับวิกฤตระดับชาติที่พระองค์เผชิญอยู่ ฝ่าบาทตระกูลรีเฟของกระหม่อมจะคลายความกังวลของพระองค์ด้วยการตามหาพ่อหนุ่มเครสมาให้ โอ้ ฝากด้วยนะ นอกจากนี้กระหม่อมอยากขอหารือกับฝ่าบาท เรื่องอันใดหรือ ไหนลองว่ามา เมื่อพาพ่อหนุ่มเครสกลับมาได้ อยากขอให้แต่งตั้งเขาขึ้นเป็นผู้นำตระกูลบาฮาร์ดจะได้หรือเปล่าครับ ฮะ อย่าพูดล้อเล่นสิ เจ้าเครสมันเป็นบุตรคนที่ห้าไม่มีสิทธิ์ในเรื่องนั้น เพราะอย่างนั้นผมถึงต้องหารือกับราชายังไงล่ะครับ แล้วก็เกรงว่าจะพากลับมาง่ายๆไม่ได้ด้วยสิครับ หมายความว่ายังไง เขาถูกกล่าวหาว่าหลอกลวงอยู่ฝ่ายเดียว และถูกส่งลงไปยังโลกเบื้องล่าง ถูกครอบครัวของตัวเองปฏิบัติอย่างโหดร้ายขนาดนี้ หากจัดการได้ ไม่เหมาะสม เขาอาจนำความโกรธแค้นลงมากับอาณาจักรก็เป็นได้ ดังนั้นกระหม่อม จึงอยากหยิบยกการสืบทอดตำแหน่งของเครสขึ้นมา ส่วนความไม่ยุติธรรมที่ตระกูลบาฮาร์ดได้ก่อไว้ก็ให้พ่อหนุ่มเครสเป็นคนตัดสินเอาเองครับ ฝ่าบาทขอแค่เรื่องนั้น ได้โปรดอย่าทำเช่นนั้นเลย อภัยให้กระหม่อมด้วยเถอะ ดยุคน่ะดำรงอยู่เพื่อปกป้องอาณาจักรไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดเขาเสนอเงื่อนไขแลกกับการกลับมา หากเป็นเรื่องยศศักดิ์ ข้าจะมอบให้กับเขาเอง เข้าใจละ ท่านพ่อตั้งใจจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างดิฉันกับเครส หมายจะครอบครองอำนาจของทั้งสองดยุค ทำให้มีอำนาจเหนือกว่าราชา แล้วตระกูลลีเฟก็อาจได้ขึ้นครองบัลลังก์ได้ในสักวัน แต่นั่นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อดิฉันกับเครสเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แผนของท่านพ่อจะเป็นยังไงก็ช่าง บางทีนี่อาจจะทำให้ได้พบกับเครสอีกครั้ง ถ้าได้พบกันอีก ตัวเราจะขอโทษกับทุกสิ่งที่ได้ทำมาจนถึงตอนนี้ ณ โลกเบื้องล่าง สกินทอง มอบเวทมนต์เลเวล1 สามารถเพิ่มความสามารถให้กับอาวุธหรือชุดเกราะเหรอ สกิลอื่นๆที่ได้มา สกิลทองแดงเพิ่มพละกำลังเลเวล1 เพิ่มความว่องไวเลเวล1 เพิ่มพลังเวทเลเวล1 สกิลเงิน ทักษะดาบเลเวล1 ทักษะตกปลาเลเวล1 ทักษะเก็บรวบรวมเลเวล1 ทักษะทำแผนที่เลเวล1 นิวส์ สกินสีรุ้ง ประเมินเลเวล1 เพาะปลูกเลเวล1 เภสัชเลเวล1 มาลองดูเลยละกัน มอบเวทมนต์ ดาบเขี้ยววัวกระทิง สามารถส่งมอบพลังให้ได้ มอบความสามารถให้ได้เพียงหนึ่งอย่าง จะอันไหนก็น่าสนใจทั้งคู่ ถ้าให้เลือกได้แค่อย่างเดียวแล้วก็ พลังแฝงของวัวกระทิงเขี้ยว เสริมความแข็งแกร่ง ไอเทมใช้แล้วหมดไป หินเวทวัวกระทิงเขี้ยว ทักษะฟาดฟัน ใช้พลังเวทแล้วปล่อยคมดาบฟาดฟันออกไป ไอเทมใช้แล้วหมดไป หินเวทจากมอนสเตอร์ คิดยังไงมันก็ต้องท่าฟาดฟันอยู่แล้ว เพราะมันดูเท่จะตาย ต้องการมอบพลังฟาดฟันให้กับดาบเขี้ยววัวกระทิงหรือไม่ ตกลง ปี๊บ หืม กลิ่นนี้มัน โอ้ ทะเลนี่นา ทะเลที่นี่เหมือนกับโลกเบื้องบน ที่สุดสายตามีหมอกปกคลุม โลกเรานั้นปกคลุมไปด้วยหมอก เป็นสามัญสำนึกที่มนุษย์รู้โดยทั่วกัน ส่วนเบื้องหลังของหมอกนั่น มีอะไรอยู่ไม่เคยมีใครร่วงรู้ มีการพยายามตรวจสอบอยู่หลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็ล้มเหลว เรือที่ส่งไปไม่เคยได้กลับมา จนทำให้ไม่มีใครคิดจะเข้าใกล้หมอกนั่นอีกเลย เอ๊ะ นั่นมันท่าเรือ เรือไม่อยู่ คนที่ใช้ที่นี่เป็นที่ตกปลาย้ายไปแล้วเหรอ หรือเกิดอุบัติเหตุจนไม่ได้กลับมา เอาเถอะจะอย่างไหนก็ช่างได้โอกาสละ ทักษะตกปลา กินแต่เนื้อกับผลไม้จนเบื่อ นานๆทีก็ขอกินอาหารทะเลบ้าง ไม่ทันไรก็ติดแล้วแฮะ เจ้านี่ตัวใหญ่น่าดู เอ๊ะ สากา อะ เจ้านี่ หอกเหรอ โดนมันอ้อมมาปิดทางเข้าซะแล้ว แถมอยู่บนสะพานแคบๆ ก็เข้าประชิดตัวมันไม่ได้ด้วย มอบเวทมนต์ คมดาบฟาดฟัน โห200 point แน่ สงสัยเพราะเวทอัพมา เลยทำให้จัดการได้ในทีเดียวสินะ ไงก็เถอะทักษะตกปลาตั้งเลเวล2น่าจะตกได้อะไรที่ดีกว่านี้หน่อย เฮ้ย ที่นี่มันเต็มไปด้วยซาฮากิน น้อย นึกว่าจะได้ของทะเลกินซะอีก กินได้ต่อเมื่อโดนความร้อนจนพอเหมาะ ไม่ละถึงจะกินได้ก็เถอะ จากนั้นก็นั่งตกปลาต่ออีกสักพัก แต่สุดท้ายก็จับปลาไม่ได้อยู่ดี ได้แต่สะสม point อย่างเดียว ตัวแทนของตระกูลบาฮัตเอาละดยุกรีเฟล เรื่องการตามหาเครส ฝากเจ้าด้วยนะ ให้เป็นหน้าที่ของกระหม่อมเถอะฝ่าบาท องค์ราชา ขอให้พวกกระหม่อมช่วยตามหาเครสด้วยอีกเถอะครับ โอ้ คนของตระกูลมิสซิเลียงั้นเหรอ ตระกูลมิสซิเลีย ผู้นำ พ่อของมินนู ครับ นอกจากนี้เรายังมี เธอ ผู้กล้ามินนู จะมาช่วยตามหาเขาอีกแรง ไม่ รอเดี๋ยวก่อน ถ้างั้นแล้วใครจะอยู่ปกป้องอาณาจักรกันล่ะ skill ของมินนู หนึ่งการโจมตีของผู้กล้า ทรงอานุภาพอย่างมาก ถ้าเกิดสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์เข้ามาโจมตีขณะที่เธอไม่อยู่แล้วก็จะทำยังไง แต่เครสที่อยู่โลกเบื้องล่างนั่น ตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายกว่าพวกเรามาก ในสถานการณ์ที่คับขันเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าเราควรเรียงลำดับความสำคัญถูกต้องไหมล่ะครับ ก็มีเหตุผลนะ แล้วเจ้าว่ายังไงล่ะ มินนู ค่ะ ฝ่าบาท ให้เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันเอง โมเอะ โดนใจวัยชรา น่ารักเชียวนะ ดีละ ขอฝากด้วยนะ มินนู ถ้าอย่างนั้นทุกท่านแยกย้ายได้ เรื่องการตามหาช่วยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของดิฉันจะได้หรือเปล่าคะ ดิฉันเอริสลีเฟ หลังจากได้รับ skill มา ร่างกายก็แข็งแกร่งขึ้นมาก เหนือสิ่งอื่นใดดิฉันกับเครสเราเป็นคู่หมั้นกัน ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าดิฉันอีกแล้วล่ะค่ะ มันก็จริงนะ ถึงตอนนี้จะเป็นอดีตคู่หมั้นไปแล้วก็เถอะ ฝ่าบาท นั่นไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะคะ เครสน่ะ เขามักจะมาปรึกษากับหม่อมฉันเป็นประจำ ว่าไม่รู้จะทำยังไงกับพฤติกรรมที่รุนแรงของเอลิสค่ะ ฮะ เดี๋ยวเถอะหล่อน แน่นอนว่าถ้าเครสเจอกับเธอเข้า คงต้องจบลงที่กลัวจนหนีไปแน่ อยู่ๆพูดอะไรออกมายะ แล้วจะกลายเป็นว่ายิ่งตามหายากเข้าอีกค่ะ หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะยะ ดีไม่ดี อย่างเลวร้ายที่สุดอาจถึงขั้นจบชีวิตเลยก็ได้ค่ะ อุ๊บ ขอละหุบปากทีเถอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอลิส ที่มินนูพูดมามันจริงหรือเปล่า เรื่องนั้นคือดิฉัน ถึงเรื่องที่บอกว่ามาปรึกษาน่ะโกหกก็เถอะ นั่นมันแย่มากเลยนะ ที่จริงที่ดิฉันค่อนข้างรุนแรงกับเครสไปบ้าง แต่นั่นก็เพราะ ทั้งๆที่มีคู่หมั้นเป็นตัวเป็นตนอย่างดิฉันอยู่แล้ว แต่มินนูที่อยู่ตรงนั้น ก็ยังส่งสายตายั่วยวนใส่เครสไม่เลิก ดิฉันก็เลย เรื่องทำนองนั้นมัน นั่นไม่เป็นความจริงเลยค่ะ หม่อมฉันกับเขาปฏิบัติต่อกันเหมือนเป็นเพื่อนเท่านั้น และต่อให้เป็นอย่างนั้นจริง ก็ควรเอามาบอกกับฉันตรงๆ ไม่ใช่เอาไปลงกับเคสมันถึงจะถูก ไม่ใช่ว่าดิฉันบอกกับคุณแล้วหรอกเหรอคะ แต่คุณน่ะทำเป็นฟังไม่รู้เรื่อง จนดิฉันต้องไปลงกับเครสแทนน่ะ เอามาบอกตอนไหนฉันไม่เห็นจะรู้เลย ไม่ค่ะ ดิฉันบอกไปอย่างชัดเจนแล้วนี่คะ ยังไม่ได้บอกค่ะ บอกไปแล้วค่ะ ยังไม่ได้บอก บอกไปแล้ว โธ่ พอได้แล้ว ข้าไม่สนว่ามันจะอย่างไหน เอาเป็นว่าต้องพาเครสกลับมาให้ได้โดยเร็ว คุณจะพาเครสกลับมายังไง ดื้อชะมัดเลยยายเนี่ย พยายามโน้มน้าวค่ะ ท่านพ่อของดิฉันได้เตรียมของที่ดีที่สุดเอาไว้ต่อรองเรียบร้อยแล้ว เมื่อไหร่ที่เครสกลับมาจะให้ยศศักดิ์นั่นน่ะเหรอ สมกับเป็นท่านพ่อของดิฉัน ถึงกับทำให้เครสได้ตำแหน่งผู้นำตระกูลเชียวนะคะ เฮ้ย กะแล้วเชียว เอาละครับท่านผู้ชม ทุกคนกำลังเตรียมตัว จะลงไปโลกเบื้องล่างกันหมด เพื่อที่จะไปตามหาเครสกลับมา เพื่อที่จะปกป้องอาณาจักร เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปชักจะสนุกแล้วสิครับ